สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy channel ครับคลิปนี้จะแนะนำท่านผู้ชมในการหาพื้นที่ของตัวเอง โดยใช้มือถือนะครับว่าพื้นที่ของตัวเองมีกี่ไร่ กี่งาน กี่ตารางวาแค่ใช้มือถือเองลากจุดแล้วก็รู้พื้นที่โดยอัตโนมัติครับวิธีการเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้จะแนะนำท่านผู้ชมถึงวิธีการหาพื้นที่ขนาดพื้นที่ของเราว่ามีกี่ไร่กี่งานกี่ตารางวา รวมถึงจะได้ค่าพิกัด x พิกัด y เพื่อไปใช้ประโยชน์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยนะครับวิธีการเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับหยิบมือถือของท่านขึ้นมาที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็กดไปที่ Play Store นะครับเพื่อดาวน์โหลดแอปในมือถือรุ่น Android นะครับหรือ App Store ที่รุ่นของ iOS นะครับ หรือ iPhone นั่นเองนะครับด้านบนนะครับจะมีคำว่าค้นหาแอปและเกมนะครับ แล้วก็เราก็ค้นหานะครับ แอปชื่อว่าแอป Link นะครับพิมพ์คำว่า Link ไปเลย Link Link ครับง่ายๆครับ Link แล้วก็กดค้นหา ตัวนี้นะครับ แอป Link ก็จะขึ้นมา
นี่หน้าตาของแอปนะครับท่านผู้ชมมีรูปลิงสีดำนะครับ
ลิง บริหารโปรเจกต์ร่วมกันด้วยข้อมูลแผนที่ครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ลิงบริหารโปรเจกต์ร่วมกัน ด้วยข้อมูลแผนที่ โอเค นี่นะครับหน้าตาแอปนะครับกดติดตั้งเลยครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็กดเปิดแอปเลยครับผม แนะนำให้ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ท่านกำลังจะตรวจหาพื้นที่ วัดพื้นที่นะครับ นี่แอปขึ้นมาแล้วครับอนุญาตการเข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์นี้ไหมอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ลิงถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอไหมกดอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ลิงเข้าถึงรูปภาพสื่อในไฟล์ไหมอนุญาตครับ โอเคตอนนี้ เราเปิดพิกัดแล้วนะครับ ในการค้นหาว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับกดตัวนี้นะครับ ปึ้ง ก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดนะครับพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นสี เหลืองนะครับ นี่เพื่อดูว่าอ๋อโอเคเราอยู่ตรงนี้นะ แอปนี้นะครับสามารถหาพิกัด XY ได้นะครับโดยกดตัวนี้นะครับ ลากเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลางของพื้นที่เรานะครับแล้วก็กด XY ตัวนี้นะครับ ค่า x ค่า y ก็จะขึ้นมานะครับ จากที่ท่านผู้ชมเห็นในจอนะครับ 47 คิว ค่า x เท่ากับ 513898 ค่า y เท่ากับ 2039865 นะครับ
ท่านผู้ชมสามารถนำค่า x และค่า y นี้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ โดยการระบุพื้นที่ของตัวเองและค่า x ค่า y ได้นะครับ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะวัดพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ พื้นที่สาธารณะของอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ สามารถลากจุดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลากจากจุดนี้นะครับ จุดนี้ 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 แล้วก็จุดนี้นะครับ จะกลายเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ที่ไม่ใช่จัตุรัสหรือว่าผืนผ้าซะทีเดียวนะครับ การวัดพื้นที่จะยากหน่อย แต่ถ้ามีแอปนี้จะวัดง่ายมากเลยครับ โอเค เราแค่กดบวกตรงนี้นะครับ ผมเริ่มจากจุดนี้นะครับ บวก โอเค แล้วก็ลากมา เป็นเส้นตรงนะครับ ถึงมุมนี้ บวกนะครับ ลากมาอีกนะครับ ประมาณมุมนี้นะครับ 29.7 เมตร บวกนะครับ ไม่ใช่ยังไม่ได้บวก โอเค กดบวกครับ โอเค ตอนนี้คือถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะอยู่ที่1งานนะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ มี4จุด แล้วก็กดบวกนะครับ บวกนะท่านผู้ชม ข้างบนก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วครับว่าพื้นที่ของเรานั้นมีเท่าไหร่นะครับ ใจท่านผู้ชมเห็นด้านบนนะครับ นั่นก็คือ0ไร่2งาน8ตารางวานะครับ ในพื้นที่ที่เราวัดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
จะมีปุ่มหนึ่งนะครับ ลูกศรชี้กลับนะครับ สามารถย้อนแล้วก็วัดใหม่ได้นะครับ กรณีที่จุดไม่ตรงนะครับ
แล้วก็กดย้อนเข้าไปได้ ย้อน หรือจะกดเซฟก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองอีกทีนึงนะครับ บวก บวก แล้วก็บวก โอเค สามารถกดเซฟได้นะครับ0ไร่2งาน3ตารางวากดเซฟได้ครับ นี่ก็จะมีรายละเอียดมานะครับว่า พื้นที่ของท่านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ0ไร่2งาน3ตารางวาพิกัด x พิกัด y คืออะไรนะครับ
ท่านก็จะสามารถที่จะ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็นำไปเป็นข้อมูลในการเผยแพร่หรือว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้นะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามผมใต้คลิปได้นะครับ ผมยินดีที่จะให้คำแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับผม Mainy Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย